สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official โอ้โห วันนี้นะคะ คุณพ่ออยากกินตำบักสุก แต่ว่าหนูกินมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะว่า มีผู้ใดมาให้สัมผัสปะนอมันคืออยากสัมผัสคนแทนอ มีแต่พ่ออยู่ตรงนี้ เราไล่สดตัวนั้น แสดงว่า FC บอกเราได้นี่อ่ะ เดี๋ยวเอาไปแบ่งนะคะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคน
แล้วนับไปเด้อนี่คือวันที่หนึ่งที่มันอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว
สวัสดีค่ะพี่แป๋ว สนใจสักคิ้วถาวรกับดิฉันไหมคะ สักคิ้วสักปาก อ่ะ นี่นะคะคุณพ่อ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่ง โอ้
ให้พี่ยาว
แก้ผ้า
เอาฟันลงข้างล่างหน่อย
<laughs> โอ้อาบน้ำแล้วตัวนี้
อืมแม่
เขาคือว่าจะอาบน้ำแล้วตัวโดดแล้วพี่
ซูซีกันกับเพื่อนเหรอพ่อแป๊บ
นั่นวะ
โอ้ยหนูอาบ
ความสกปรก
ลูกทีมนี่มันต้องเป็นแบบนี้บ่ฮะ
เออ
นี่บ่สัมผัสบาฮูดไอ้สัมผัสบาฮูดได้เถอะ
ตาตา
บาฮูดทักทายพ่อพ่อแม่แม่
ทักทายอยู่
เขา
ใครที่จองบัตรแล้ว
อ่า
อยากมีเด็กเอ็น สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ยาวเป็นตะเบิง
ไม่ต้องแพง
เพชรบ้านแพงนะคะ
ใส่จานให้แน่เลยเอ้ย
พ่อกินอยู่ใส่
สแต็กอิ่มแล้วก็ย่างเสยอยู่เนาะใส่จานกูกินแน่กูบ่ว่าง เออจักเข็ด นางสาวกาสินถิ่นกระใส
คร
เจัอกัน
บ สวัสดีครับ
วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ คอยให้ได้บ่เกินสองมือเอา
ที่วางกันบ่
คนสกปรก
พ่อแมนสกปรกเขามีความสวยเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติลูกโทษ
เขามา <laughs> จากไหน
เจอกันเลยค่ะเห็นไหมป้าแปมคุณหมอว่าเจอกันเลยที่24
เขา เจอกันเลยค่ะ
เตรียมชุดเพชรไปด้วยนะ
เจอกันเลย
คุณหมอเตรียมชุดเพชรไปด้วย นุ้ยเตรียมชุดเพชรไปด้วย
เออ
ไปยืมใครมาก็ได้
ปาดแล้วนะ
ป้าขายเวน แน่นี่ละ
เราพี่หนุ่ยเราขายเบิดแล้วเว้นเดือนนี้แล้ว
เจ้าเราก็ขาย <laughs> งานมา
อะไร ทำได้มาไม่กินข้าวให้เย็นนะ
สาวกฐินถิ่นกระใส
เอามันเอาบุหรี่เขาคือใส่สีดำมันทุกคน
เออเนาะ
นี่
เอา
ม
ดำเบิดเลย
ี
ผู้ใดเออผ้าใส่มันจ่อย
เจ้าเนี่ยล่ะเกิดตื่นก่อนหมู่
กูตื่นก่อนหมู่เด้อ
บ่เด้อข่อยใส่ก้อนหมูเด้ออยู่โดมข่อยออกจากโดมก้อนหมู
กูตื่น เออแมนแต่ว่าเขาตื่นเขาใส่เสื้อมา7
เออ
โมงกว่า
เขาใส่เสียประมาณ
ซุ่มนี่นะใส่ที่หลังเปลี่ยนใส่ที่
9 โมง
ซุ่มนี่ล่ะตื่นสวยซุ่มนี่ล่ะตื่นสวยมันใส่รุ่นข่อยใส่ที่หนึ่งหมูพอข่อยตื่นตั้งแต่เช้าแล้วข่อย
หลัง
ไปหับเด็กหน่อยไปโรงเรียน
เสื้อดำแต่จิตใจเราขาวสะอาดครับ
ค่ะเหมือนฟัน
อันนี้ อยู่สนามกีฬา
ขาวเหมือนฟันหนูเลยค่ะ
บ้านพักน่ะสนามกีฬา
ว่าเจ้าสิกินอยู่ไส
เบิ่งไปยิ้มไปวันนี้นะ
เออกินฮะ
เหมือนขาวเหมือนฟันหนู
บ่าวก็เก็บเสื้อผ้ากระเป๋าพร้อมเดินทาง
พี่บ่าวเจอกัน
เอาชุดเพชรไปด้วยนะ เมื่อนั้นบ่าวต้องเป็นพระเอกเล่ต้องออกเป็นพระเอกด้วยเมื่อนั้น
บ่ ไอ้วันที่เราไปอยู่
ส่วนเท่าดียัง
ชวนแล้ว
ปัจจุบัน
ว่าแต่บ่มีซ้อมพวกหลาก็ไปได้คือเก่า
บ่มีบ่มี
คันวงสองบ่มี
มันสอบยัง
เพราะว่าเขาเห็นเข้ามาประมาณสิ้นเดือนแม่นบ่
สิ้นเดือนสิ้นเดือน
สิ้นเดือนโลกสองตัว
พี่ยาครูพึ่ง
ตื่นยัง
ตื่นยังก็คุยกันอยู่ แต่ชุดเพลงเทคได้ปะ สวัสดี4,000 คนชมนะครับ
ป๊าดเจ้าตัวข่อย ตัวได้แต่หมานี่ล่ะ
ใจฟูเลย ใจฟูเลยนะ
ใจฟูเรื่องหนูแต่งตัวสวยใช่ไหมคะ
ศิลปินเราไปหลายคนอยู่นะครับศิลปิน
ไลฟ์สดอยู่บ่ครับวันเกิด
ไลฟ์สดด้วยวันเกิด ตอนนี้กำลังหารถแห่อยู่
ตอนนี้พ่อกานต์ชัยกำลัง
รถแห่วัง รถแห่วัง
ว่างก็ไปแต่ละ18,000มันไปกูกระจ่างอีหลีละ18,000
ใจค่ะนักดนตรีเอง
ก็แล้วแต่อยู่บน
อย่าไล่นั่นแหม่
18,000จ้ะ
เอาสาวหน่อยแหน่
แต่ว่าแล้วเจ้าสิขายบัตรสาวน้อยมื้อใดก่อน แจ้ง FC แหน่
อืมอร่อยมาก
จะขายบัตรสาวน้อยวันไหนนะเดือนนั้นน่ะ
โปรแกรมรับงานไหม
เอาพ่อจานนะ
รถแห่ไหม
ฮะ
รับงานรถแห่
แซ่บแซ่บ
นั่นปลาหมึกอันหวานอยู่นั่น
รับงานรถแห่ประกาศใช่ไหม
หมึกหวานที่หนูซื้อ
เออพ่อกันอีพ่อเจ้ามีแขกรับเชิญไป ลานี่เด้ แขกรับเชิญเจ้าจ้างรถแห่เจ้าก็ต้องเอาแขกรับเชิญตัวก็สิสมหน้าสมตาเนาะค่ะพี่น้องแม่นบ่ค่ะถูกต้องบ่หนูก็ได้ค่ะพี่ฮอดดี้ก็ได้ว่างคือกันค่ะแขกรับเชิญ คนเฮาต้องขายเจ้าของตัวจั่งซั้นผู้ใดสิมาซื้อเฮาเนาะแม่นบ่ค่ะ
บังคับเสื้อแม่แปม
แขกรับเชิญนะคะ
บังคับเสื้อ ก็เป็นแขกรับเชิญได้หนู บังคับเสื้อแม่พ่อ
มีผู้ใดด่ามาบ่
มึงที่มาทำหาดราม่ายังอยู่นี่
เพิ่นถามหาแอดมินเนาะ
แอดมินอะไร แอดมินบ่าวเขาถามหาแอดมินบ่าวเลย
อ๋อ ป๋อมแป๋ม สวยจริง
ไม่มองชาย
โอ๊ยผู้ใดพ่อจะบอกเขาไปว่าหลามองใช่บ่
เดี๋ยวหูผู้บ่าวเกาบอลพูดไผ
บ่แม่นบ่มี
นั่นแน่
บ่มีล่ะบ่มีผู้บ่าวเก่าในวงการหมอลำเด้อเทื่อ
มีแป๋ว
บ่มี
ใครแป๋ว
ล่ะ บ่แม่น
เพิ่งลงจากเกียงไกล
หาเว้าไปทั่วมันบ่แม่น
เพิ่งลงจากเกียงไกลอ่ะ
บ่แม่น ลาบ่ได้มีผู้บ่าวเก่าในวงการหมอลำเด้อเทื่อ พี่น้องอย่าไปเชื่อเล่าค่ะแล้วเว้ามั่วค่ะ สิมีจังไหนพี่เลยอยู่น้ำหลากแต่อยู่พุ่น น้องมาหาเสื้อ
ครบซ้อน
อ้าวอ้าวหาเลี้ยงให้แล้ว
คันบ่มีมูลเข้าบ่ได้เข้าไปเปิดโตพอแห้งแล้ว
อยู่ใส่ บ่แม่นนะอ้ายอ้าย
บ่แม่นอายดอก
อ้าย ป๋อมแป๋ม บ่มีผู้บ่าวเก่า
บอกเอาแล้วก็ปอน
บ่ได้เขินมันบ่เป็นเรื่องจริงถ้าเป็นเรื่องจริง
เออ
นั่น
เกินแล้ว
บ่แม่นบ่แม่น
ผากเลย
เอาพี่น้องติดเสื้อผู้ใดแล้วบ้างหนูก็พ่อกานชัยเนาะ
เอาเจ้าสิเสียไผระวังปากเดี๋ยวก็สองปาก
โอ้ยถามลานี่
เดี๋ยวบอกฟิล์มมายืนยันบ่
เอา
นี่เออข้อยก็อยากฮู้คือกัน
นั่นฟิล์มประกาศลงเลยให้มันมาเลยมาแรงบอกไอ้ฮอตดีเลย เอามันมาเลยฟิล์ม
ป๋อมแป๋มบ่มีผู้บ่าวในวงการหมอลำจักเทื่อค่ะเพราะว่าผิดไข้ออก
เหยียดใช่อ๋อ
อืม
ลูกสาวเบียร์
มันจะมีแก้วหยัง
คือจะลอกเรื่องเพลงโอ้คือจะลอกเรื่องเพลงมานะ
อร่อยมาก
อีพ่อน้องเบียร์คือสิเลิกร้องเพลง
อืม
เขาเจ้าถาม
ผู้ใดว่า
เป็นไงก่อน
พี่น้องไปมีข้อมูลมาแต่ไสอีก
เป็นยัง
พี่เบียร์สิเศร้าร้องเพลง
เป็นอะไรบ้างใช่อีก
จากนี่ละกันได้
โอ้ย เบียร์มันขอโทษตามหน้าตามหลังเลย
เสื้อผีเล่ตัวเห็นอยู่เด้อ
นั่นเห็นอยู่เด้อ
โอ้ยจังแม่นอันแนวใดเขาตัวใดก็เสียเขาได้ดีบัดเฮาเว้าความจริงน่ะบ่เชื่อเฮาเด้
ว่ามันบ่มีดอกความตัวซุมื้อนี้มันมีแต่ความจริง
บ่เคยมีแฟนเป็นนักดนตรี
โอ้ย หอนโทษ
พี่น้องรู้สึกว่าให้ฟัง หนูกับตะกี้นี่แหละสาเหตุที่เป็นอย่างนึงคือแบบเศร้าผู้งาม
ป้าดหน้าแดงเขินเลยเฮ้ย
บอกมันเอาก็เศร้าผู้งามมันงามตอนไหนแม่
สาเหตุเป็นหยังพี่น้อง หนู